สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครเนาะกิมจอร่างสังเวียนเนาะก็ เขาเป็นสังเวียนตัวแรกเลยเนาะสำหรับกิมจอ ก็ตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างออกมาได้นานแล้วเหมือนกันเนาะสำหรับกิมจอ โดยร่างนี้เขาก็จะเป็นสังกัดอลันคาแล้วก็เป็นเอสปาดาด้วยเนาะ เป็นสังหารยมทูตเนาะลิงก์ของเขาเนี่ยเป็นในเรื่องของเพิ่ม damage ของ skill 20%เนาะ แล้วก็ในเรื่องของคัมภีร์ ถ้าเกิดเรามีเขาช่องแรกแล้วเราก็ใส่เป็นพลังกดดันวิญญาณ SP ไปนะสีม่วง ช่องที่2ใส่เป็น Critical สีส้มไป ช่องที่3เราก็ใส่เป็นพลังโจมตีเนาะ สีแดง ATK ช่องที่4เนี่ยจะเป็นพลังป้องกันหรือเลือดก็ได้นะเราแต่ชอบ ส่วนช่องสุดท้ายก็แนะนำว่าดีเป็น พลังกดดันวิญญาณไม่ก็ Critical เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการโจมตีเนาะ การโจมตีของกิมจอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ skill 1 2 3 หรือถ้าไม่ตายเนาะเขาไม่มีสถานะอะไรเลยเนาะ แล้วก็เขาจะมี passive อย่างเดียวก็คือในเรื่องของการกันติด สถานะอ่อนแรงเนาะก็คือเขาเนี่ยจะไปยืนบอกอ่อนแรงได้เลย โดยที่แบบไม่ต้องกลัวว่าเขาจะติดเนาะ แล้วก็แบบไม่ต้องมีมันจะมีมอนที่แบบบางทีพ่นมาแล้วเราจะติดอ่อนแรงอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ติด ในเรื่องของ ability เนาะเขาก็จะให้ damage การโจมตีปกติ 40% damage skill 60% damage ถ้าไม่ตาย 60% แล้วก็ลด cooldown 12%เนาะ แล้วก็เพิ่มขอบเขต ของ skill อีก 20%เนาะก็คือ skill เขาเนี่ยจะกว้างขึ้นด้วยเนาะแล้วก็เพิ่ม hit ของ skill อีก1ฮิตถ้าไม่ตายเขาเนี่ยเมื่อใช้ปุ๊บจะลดค่าป้องกันของอีกฝ่ายได้ด้วยเนาะแล้วก็ จำนวนหลบฉุกเฉินเนี่ยเพิ่มเป็น 2 ครั้งเนาะก็จะค่อนข้างแบบหลบได้เยอะ แล้วก็มี super armor ด้วย เขามี super armor เนี่ยเพราะว่าเขาเป็นตัวละครจาก arena เนาะปกติเนี่ยตัวละครสาย skill เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มี super armor อยู่แล้วเนาะ super armor เนี่ยมันเป็นการตีไม่ล้มไม่ชะงักเนาะก็คือฝั่งนู้นตีมา เป็นแบบบางทีมันมาเหมือนเป็นพายุเป็นอะไรเงี้ยเราก็จะแบบหลบออกมาได้เนาะมันจะไม่ติด โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะใส่เครื่องประดับอะไรให้เขาได้บ้างเนาะ ก็สำหรับกิมจอนะเราก็จะเน้นไปที่พลังกดดันวิญญาณเนาะเพราะเขาเป็นสาย skill ข้างล่างเราก็จะพยายามรีให้เป็นพลังกดดันวิญญาณ ในเรื่องของของเนี่ยก็ถ้าเกิดเขาไม่ เราเอาเขาไปลงปกติเนี่ยเขาไม่มีตีมุดดินเนาะเราก็อาจจะใส่ไปก็ได้ถ้าเกิดมอนด่านนั้นๆมี หรือเราจะใส่เพิ่มท่าไม้ตายก็ได้เนาะให้ท่าไม้ตายเขาแรงขึ้น ใส่เป็นลูกบอลกะโหลก หรือถ้าเก้าอี้เอสปาดาก็ใส่ได้เนาะเก้าอี้เอสปาดา หรือจะใส่เป็นหมวกก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าใครมีเนาะก็ใส่เป็นถ้วยชาคลาสสิกของเนี่ยเป็นเอสปาดารันคาไปเลยก็ได้เหมือนกันเนาะมันจะแรงกว่า อันนี้เราก็ใส่เป็นเพิ่มทำไม้ตายก็อีเอสปาดาแล้วก็ลูกบอลกะโหลกแล้วกันเนาะเราจะไม่ใส่เป็นถ้วยชาคลาสสิก ส่วนในเรื่องของลิงก์เนี่ยเราจะเน้นไปที่ลด cooldown ไม่ก็เลือดเต็มหรือว่าเพิ่ม damage ของ skill เนาะเพราะว่าเขาเป็นสาย skill เนาะเราก็จะใส่ประมาณ3อย่างเนี่ยก็จะลด cooldown ก็ได้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้เขามี cooldown ช้าอะไรอย่างงี้เนาะเราก็ใส่เป็นลด cooldown ไปก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าเกิดใครมีเนาะแบบพวกตัวละครที่มี2พวกดาวแดงเนาะเกิดใหม่มันจะมี2ลิงก์เราก็สามารถใส่ได้เนาะหรือพวกไอเซนจากหอคอยหรือว่าแชร์จากหอคอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ใส่ได้ อันนี้เนี่ยเราก็จะเน้นไปที่ลด cooldown อย่างเดียวแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปลงเป็นน้ำหอมเหล็กเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ทำน้ำหอมเขามา เราก็ลงน้ำหอมเหล็กโดยเขาก็เป็นผู้สังหารอยู่เนาะรู้สึกว่าจะมีมอนมุดดินเดี๋ยวเราใส่เป็นมุดดินแทนละกันเราใส่แทนท่าไม้ตายแล้วกันเนาะไม่ต้องเพิ่มท่าไม้ตายแล้วก็เดี๋ยวขอใส่ตัวเพิ่ม drop สักเล็กน้อยโอเคไม่เอาเพื่อนไปป่ะเดี๋ยวเราเคลียร์มอนก่อนโอเคก็กิมจอเขาจะแบบกระโดดหลบได้เยอะนะ จะดูพิ้วๆหน่อยเพราะว่าเขาเป็นตัวของสังเวียนนะ skill การโจมตีเนี่ยเขาเป็น skill ไม่ใช่ skill เขาเป็นการโจมตีระยะไกลเนาะก็จะค่อนข้างไกลแล้วก็กว้างอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับการโจมตีปกติของเขาเนาะ skill หนึ่งของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเน้นไปทางด้านหน้าเนาะแล้วก็มีความกว้างพอสมควรเลย แล้วก็มีความไกลอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าเขาก็เนี่ยทั้งกว้างแล้วก็ไกลด้วยเนาะ กว้างมาก กว้างเท่าประมาณถนนเลย skill 2เนาะก็เน้นด้านหน้าเหมือนกัน ก็จะเน้นด้านหน้าแล้วก็กว้างเหมือนกับ น่าจะกว้างกว่า skill 1อยู่เหมือนกันเนาะนิดหน่อยไม่เยอะไม่เยอะ แต่ค่อนข้างจะดูแบบ เน้นด้านหน้าเนาะ skill 3เนี่ย skill 3เขาก็เน้นด้านหน้าเนาะแต่ว่าจะมี damage ข้างหลังอยู่เหมือนกันเนาะ คือ skill 3เขาเนี่ยจะไม่ใช่ท่าเต็มจอเนาะแต่ว่าค่อนข้างถือว่ากว้างอยู่เหมือนกัน ก็คือเป็น skill ทั้ง3ท่าของเขาเนี่ยค่อนข้างเป็น skill เน้นด้านหน้าไปหมดเลยเนาะก็ มันก็เล่นง่ายอยู่เหมือนกันเนาะ skill 1เขาเนี่ย skill 2เนาะ skill 3เนี่ยก็ค่อนข้างด้านหน้าแบบไกลๆอยู่เหมือนกันเนาะไม่ได้ใกล้นะ skill 1เขาเนี่ยจะไม่ได้ไกลมากเนาะ skill 2จะไกลกว่าหน่อย แต่ความกว้างเนี่ยใกล้เคียงกัน เนี่ย skill 2เขาค่อนข้างไกล แต่จะแคบหน่อยเนาะไม่ได้กว้างเท่ากับ skill 1ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ skill เล่นง่ายเนาะสำหรับกิมจอเราว่าเราค่อนข้างรู้สึกเล่น skill เขาเนี่ยใช้ง่ายดีแล้วก็ออก skill ค่อนข้างเร็วอยู่ไม่ได้ช้าเท่าไหร่ โดนไหม คือท่าหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดอยู่ไกลเนี่ยมันจะโดนไม่ค่อยแรงมากเนาะ มันจะเหมือนโดนแบบปลายๆนิดนึง โอเค เจอบอสเดี๋ยวมาดูท่าไม้ตายกันเนาะ เราไม่ได้ใส่เพิ่มท่าไม้ตายมาเนาะเดี๋ยวมาดูว่าจะแรงหรือเปล่า
デスガロ。食らいやがれ。
ท่าไม้ตายนี่ถือว่าก็แรงเลยเนาะ ถือว่าแรงอยู่เพราะเราไม่ได้อัพคัมภีร์ไม่ได้อัพน้ำหอมอะไรมา
終わりだぜ。
แล้วก็ไม่ได้ใส่เพิ่มท่าไม้ตายมาด้วยเนาะมัน แต่ว่าบอสตายเลย ถือว่าแรง เดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยเนาะสีแดงสังหารยมทูต มันค่อนข้างมีตัวละครเยอะอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับสีแดงสังหารยมทูตเนี่ย เรามีเกือบหมดเลย คือถ้าในการโจมตีระยะ ไกลเหมือนกันเนี่ยก็จะมีบรูโน่มีอุราฮาระมีลีเย่เนาะมีลิวเคน เบคุยะอย่างเงี้ย เนลเลียนตัวนี้ก็ใช่เนาะฮิโคเนะก็ใช่คือค่อนข้างมีตัวที่คล้ายกับเขาเนี่ยเยอะ พอสมควรเลย แต่ถ้าเกิดในเรื่องของสังกัดเนาะถ้าเกิดเราจะเอาไปลงบางทีอาจจะมีหอคอยเนาะอาจจะอันนี้จำไม่ได้ว่ามีหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเขามาเป็นแบบเอสปาด้าสังหารยมทูตสีแดงเนี่ย ก็จะมีแค่กิมจอเนาะ กับ ฮาริเบลร่างนี้ นอกนั้นเนี่ยมันจะเก่ามาก ซึ่งเนลเลียนอย่างเงี้ยเขาก็เป็นแค่สังหารเขาก็เป็นแค่สังกัดอลันคาเนาะ ถ้ากิมจอเนี่ยเขาจะมีเอสปาดาด้วย แต่ถ้าพูดโดยภาพรวมเนาะไม่ได้สนใจเรื่องสังกัดอะไรเนี่ย ก็ตัวอื่นเนี่ยมันก็มีตัวที่แรงกว่าเขาเนี่ยค่อนข้างก็มีหลายตัวเนาะอย่างเช่นบูโน่อุราฮาระอะไรอย่างงี้เนาะแต่ถ้าพูดถึงในแง่ของการใช้ skill เนาะถ้าเราไม่นับบูโน่กับอุราฮาระที่เขาค่อนข้าง skill เขาทำมาดีด้วย ability เขาก็แรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็ยังดีกว่าริวเคนเนาะริวเคนเนี่ยเราค่อนข้างมองว่ามันใช้ยากกว่า ในเรื่องของ skill เนาะกิมจอเนี่ยยังเล่นได้ง่ายกว่า แต่เขาเป็นตัวละครสังเวียนเนาะก็ค่อนข้างจะเน้นในการเล่นสังเวียนอยู่เหมือนกันแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย มันมีตัวละครที่เล่นในสังเวียนเนี่ยออกมาเยอะ ตัวใหม่ๆมันก็ค่อนข้างเก่งกว่าอยู่เหมือนกันเนาะกิมจอตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวแรกของสังเวียนเลยเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันในการลงสังเวียน แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ย มันก็เล่นได้ปกติเลยแล้วตัวเขาเองเนี่ย skill มันก็ค่อนข้างเล่นง่ายด้วยเนาะ เราค่อนข้างมองว่าก็ ถ้าชื่นชอบอะไรเงี้ยอัพไปมันก็เล่นได้ง่ายอยู่ไม่ได้เป็นตัวที่เล่นไม่ได้เลยหรือว่าอะไรเงี้ยแต่บางคนอะไรเราเงี้ยเรามีบูโน่5/5อะไรเงี้ยเราก็อาจจะใช้บูโน่มากกว่าเนาะเพราะมันแรงกว่า โดยการสรุปเนาะของกิมจอก็คือตัวละครเขาเนี่ยก็เล่นลงดันปกติได้ดีเลยเนาะ แต่ว่ามันก็มีตัวละครที่แบบเป็นสีแดงสังหารยมทูตเหมือนกันกับเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะมันก็มีทางเลือกเยอะอยู่แล้ว ถามว่ากิมจอเนี่ยมันก็ลงได้ทั่วๆไปเนาะแต่ว่าอย่างการจะไปตีกิวอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้แนะนำนะเพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้แบบแรงเวอร์วังอะไรขนาดนั้น ตัวหลักๆงานหลักๆของเขาเนาะก็จะอยู่ที่ arena แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่า arena ตอนนี้มันก็มีตัวละครใหม่ๆเข้ามาเยอะเพิ่มขึ้นมาเยอะอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้าง ทำให้ตัวละครกิมจอเนี่ยการลงสังเวียนมันก็ไม่ได้แบบ ว้าวอะไรขนาดนั้นเนาะตอนที่กิมจอมาใหม่มันก็ดูเหมือนว้าวในสังเวียนแหละแต่ว่าพออยู่นานๆไปมีตัวละครใหม่ๆมาเยอะขึ้นมันก็ drop ลงไปเยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่าตัวละครใหม่มันแรงขึ้นเยอะเลย แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยตัวเขาก็ยังถือว่าเล่นได้ง่ายเนาะ skill ง่ายใช้ง่าย เข้าใจง่ายเนาะแล้วก็ตัวเขาเองก็ยังถือว่าแรงอยู่เนาะแล้วก็อัพคัมภีร์อัพอะไรก็ได้ถ้าเราชื่นชอบอะไรเงี้ย ก็สามารถเล่นได้เนาะไม่มีปัญหาแต่ว่าไม่แนะนำเอาไปตีกิวเท่าไหร่เนาะแล้วก็ ถามว่าจะเอาไปลงพวก มันก็จะมีหอคอยเนาะมันจะมีหอคอยที่กิมจอตัวนี้เนี่ยใช้ลงได้เลย เพราะว่ามันจะมีเรื่องของแบบบ่ออ่อนแรงอะไรเงี้ยซึ่งกิมจอตัวนี้เขาจะกันอ่อนแรงด้วยมันก็จะลงได้เลยเนาะสำหรับกิมจอ ก็จะมีประโยชน์ในหอคอยเนาะแล้วก็แบบ arena อะไรอย่างงี้ แล้วก็ลงดันปกติได้เนาะไม่มีปัญหาโอเคก็สำหรับกิมจอร่างนี้ก็ประมาณนี้เลยละกันเนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะก็วันนี้ขอตัวไปก่อนบาย